สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เรามีเมนูขนมจีนน้ำยา ซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นน้ำยาเห็ดนะคะ เป็นทางเลือกสำหรับผู้คุณผู้ชมที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือเห็ด วันนี้เราจะเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ กับเห็ดฟาง แล้วก็จะมีหางกะทิ มีหัวกะทินะคะ แล้วก็มีขนมจีน อันนี้เป็นส่วนพริกแกงก็จะมีกระชายนะคะ ขูดแล้วก็หั่นนะคะ มีพริกแดง มีกระเทียม มีตะไคร้ซอยนะคะ หอมแดง ข่าซอยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ เอ่อ เครื่องแกงกันเลยนะคะค่ะ เรามาดูวิธีการทำเครื่องแกงกันก่อนเลยนะคะ เริ่มแรกเราเอาหางกะทิเนี่ยใส่หม้อเอาไว้ แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะ ตอนนี้กะทิเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่เข้าไป ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ทุกๆอย่างเลย เพราะว่าอันนี้อาจจะมีกระเด็นเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะใช้การโขลกตำนะคะ ว่าตอนนี้เราจะมาทุ่นแรงด้วยการปั่นเครื่องเอานะคะ ตะกี้หอมแดง อันนี้ตำด้วยกระชายนะคะ ตะกี้เป็นกระเทียมค่ะ แล้วก็กระชาย แล้วอันนี้เป็นหอมแดง แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตามด้วยข่าค่ะ ตอนนี้เราจะต้มไปค่ะ เราใส่เครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทิ้งเอาไว้รอให้เครื่องแกงเนี่ยมันมีความอ่อนนุ่มตัวเพื่อจะง่ายต่อการปั่นนะคะ ที่เราใส่ไว้ในกะทิอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็อยากให้ในตัวหางกะทิของเราเนี่ยมันมีกลิ่นของพวกเครื่องแกงต่างๆด้วยนะคะ เลยเอามาต้มในนี้ หลังจากนี้เราจะรอให้เครื่องแกงนุ่ม แล้วเราก็จะช้อนกรองเฉพาะตัวเครื่องแกงเนี่ยนะคะ พักเอาไว้ แล้วเราก็จะมาต้มเห็ดต่อกันค่ะค่ะ ตอนนี้เครื่องแกงก็นิ่มเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะได้กลิ่นของเครื่องแกง เครื่องเทศแต่ละชนิดเนี่ยอยู่ในตัวหางกะทิ ตอนนี้เราจะมากรองออกกันนะคะ แยกน้ำเพราะว่าเราจะเอาตัวหางกะทิเนี่ยมาต้มเห็ดต่อนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราทีนี้เราลวกเห็ดต่อได้เลยนะคะเห็ดนี่ใช้เวลาไม่นานมากเพราะว่ามันค่อนข้างจะสุกเร็วนะคะ ลวกให้พอนิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเห็ดเห็ดเนี่ยไปปั่นเหมือนกัน ทีนี้เรารอให้เห็ดนิ่มสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาปั่นตัวเครื่องแกงกันค่ะ ค่ะนี่เราก็ได้เครื่องแกงที่ต้มนิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาปั่นกันตะกี้เรากรองแล้วก็เอาหางกะทิเนี่ย ไปต้มเห็ดตอนนี้เห็ดต้มอยู่นะคะเราก็จะมาปั่นเครื่องแกงกันนะคะ ก็ตักใส่ แล้วก็ เวลาใส่เนี่ยเวลาเวลาปั่นเนี่ยนะคะเรา ใส่น้ำหยอดเล็กน้อยนะคะจะได้ไม่แห้งเกินไปนะคะ ค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆนะคะ หมายถึงว่าตักใส่ถ้ามันล้นไปก็ค่อยๆตักใส่เพิ่มตอนละเอียดนะคะ ค่ะเราก็จะทำการปั่นนะคะ ค่อยๆกดเป็นระยะระยะนะคะอย่ากดแช่ไว้เพราะว่าส่วนผสมมันจะได้ตกลงมาแล้วมันจะได้ปั่นได้อีกนะคะถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนะคะหยอดน้ำเอาน้ำหางกะทิหยอดก็ได้นะคะ เดี๋ยวไงเราจะปั่นไปเรื่อยๆจนเครื่องแกงหมด ค่ะเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนที่เราปั่นเครื่องแกงตอนนี้เราจะทำเหมือนกันเลยนะคะแต่ตอนนี้เป็นเห็ดนะคะ เราก็คือจะเอา เห็ดเนี่ยกรองก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะเอาเสร็จแล้วเราก็เอาตัว กะทิเนี่ยเดี๋ยวนะคะเอาเทเทใส่กับหม้อไปเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะปั่นตัวเห็ดกัน ทำเหมือนกับเครื่องแกงเมื่อกี้เลยนะคะถ้าแห้งเกินไปเนี่ยใส่น้ำตัวน้ำกะทิกรอกลงไปได้นะคะ ใส่ค่อยๆใส่ไปทีละนิดก็ได้นะคะแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็ เสร็จแล้วเรามาดูตอนที่เราเอาเครื่องแกงเนี่ยกับเห็ดเนี่ยไปละลายในกะทิกันค่ะ ค่ะตะกี้เราปั่นเครื่องแกงปั่นเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาละลายใส่ลงในหางกะทิที่เราได้ต้มทุกสิ่งอย่างไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ พอทุกสิ่งสุกหมดแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องแกงแล้วก็เห็ด แล้วก็ละลายทุกให้ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จะเห็นว่าสีเริ่มเป็นสี แดงส้มๆละเลื่อละเลื่อนะคะ แล้วก็ เราก็จะปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราปรุงรสกันก่อนเลยละกัน นี่นะคะ ให้ส่วนผสมไม่จับเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวเลยนะคะ น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะคะ หรือจะใส่น้ำตาลปี๊บด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ถ้าชอบอยากให้มีหวานนวลๆนิดก็ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยก็ได้ ข้นไปเนี่ยเราก็สามารถเติมกะทิเพราะเรายังมีตัว หัวกะทิอยู่นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่หัวกะทิเข้าไปด้วย แล้วจะดูเหมือนจะใสเล็กๆเนี่ยเราสามารถต้มเคี่ยวไปจนให้คุณผู้ชมอยากให้มันข้นก็เคี่ยวนานหน่อยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา เคี่ยวไปอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาตักจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะตะกี้เราทำตัวน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาจัดจานเสิร์ฟกัน ก็วันนี้มีผักเคียงก็คือมะระจีนนะคะ ถั่วงอก ใบแมงลัก ถั่วฝักยาว แล้วก็กะหล่ำปลี ก็จะมีพริกป่นเล็กน้อยนะคะโรย เดี๋ยวนี้เราจะตักตัวน้ำยาใส่ชามนะคะ คนส่วนผสมเล็กน้อยนะคะ จะได้ไม่นอนก้นนะคะ ไม่ต้องล้นชามมากนะคะ เอาแค่พอ เสิร์ฟ นี่นะคะ ก็ถ้าเลอะนิดหน่อยก็ทำความสะอาดขอบจาน ทีหลัง นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาเห็ดนะคะ สำหรับอัตราส่วนเนี่ยคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot ที วี วันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี สวัสดีค่ะ